หน่อยดิ
อันนี้คือผลงานของลูกพี่ใหญ่ว่าลูกน้องมาทำ
สวยนะ นี่สถานที่ food project ถนนพระราม 3 ติดกับสะพานแขวง
แล้วนี่เลยคอแห้งมากเลยมันหิวน้ำ ถ้ามีน้ำตกเนาะมันไม่มีน้ำนี่ดิ
โอเคแล้วยัง
ฮะ
เอา
ไปอีกรอบนึง
ไปไป เอาสักหนึ่งนาทีอะปลาส่งได้อยู่หนึ่งจุดห้าก็ได้
ทำออกมาแสงไม่แลบก็สุดยอดแล้วดาวตกผมบอกให้ คนทำไม่เป็นแสงมันจะแลบออกนะมันไม่ได้ สนิทมืดอย่างนี้นะมืดตึ๊บมืดตึ๊บอย่างนี้นะ
ทบตอนทบใส่อะคะไอ้สายร้อยห้าสิบอะใส่เผื่อไว้เท่าไหร่นะ
ใจเบอร์ว่าหกสิบ ไอ้ไฟเผื่อไว้สิบเส้น
คลิปสั้นไปนิดนึง <laughs> ส่งได้เยอะกว่านั้นเหรอ พี่บอกสั้นนี่นะส่งไปหนึ่งนาทีแบบสั้น
ถ้าส่งลายส่งยาวมันส่งไม่ได้นะพี่
อ๋อเหรอ
ส่งยาก
พี่ก็เลย
มันก็ได้หนึ่งนาทีนั่นแหละ ถ้ายาวกว่านี้มันส่งไม่ได้หรอกลาย
ก็มาดูพรุ่งนี้มั้ง
มีปัญหาก็เรียกได้แจ้งล่วงหน้าเราก็อาจจะเข้ามาสองวันสามวันอะไรอย่างเงี้ย ค่ะ